นะฮะ นี่ ไอ้ เอาครับสวัสดีค่ะ
นะคะสามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ซัทจัง BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะมิโอริ BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฌอปราง BNK48 ค่ะ แล้วมันไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> ไปเช่าห้องซ้อมคนอื่น มันมี staff กันอยู่แค่สามคน ยังไม่มีบริษัทเป็นกิจจลักษณะเลย ยังไม่มีระบบอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นพวกเราที่ค่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆสร้างกันขึ้นมาจากตรงนั้นค่ะสำหรับหนูว่า บี เอ็น เค มันเหมือนโรงเรียนมากกว่าค่ะ เหมือนแบบเราเปลี่ยนชั้นเรียน เปลี่ยนผ่านอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบโอเคอาจคิด เอ่อ รู้สึกเหงาบ้างกับเพื่อนเก่าๆที่เราไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย แบบเออนานๆทีก็คิดถึงกันทีว่าเออเป็นไงกันบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้ติดต่อแล้ว แต่ก็เราก็มีเพื่อนใหม่ มี มีทีม เอ่อ ที่ต้องทำงานด้วยทีมใหม่ๆอะไรเงี้ย เหมือนเปลี่ยนผ่าน <laughs> เข้ามหาลัย เข้ามัธยม เปลี่ยนชั้นเรียน เปลี่ยนห้องอะไรแบบเนี้ย มันเป็น feel แบบนั้นเลยค่ะ
เวลาพวกเราได้เจอกันแบบครบ บี เอ็น เค ทุกๆคนก็ไม่มีรุ่นหนึ่งก็ บางทีก็คิดถึงรุ่นหนึ่งบ้าง เวลา มีอะไรเจออะไรที่แบบมีความสุขแล้วแบบ happy มากๆก็เพื่อนๆก็ happy ด้วยกัน ตามมิโอริเลยก็เลยน่าน่าจะคิดถึง member ที่สุดเลยค่ะ
คือเชออะเคยร้องไห้หนักมากตอนที่ train รุ่นสาม แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับเล่าให้น้องฟังว่า moment ที่เราอยู่ด้วยกันเป็นรุ่นแบบเนี้ย มันจะมีแค่ถึงตอนที่ stage trainee แหละ stage แรกๆ ใกล้ๆอะพอเริ่มแยกทีมอะมันจะไม่ค่อยเจอกันแล้ว แล้วตอนนั้นหนูก็ร้องไห้ ร้องไห้หนักมากแบบ มันเหมือนมันย้อนนึกถึงว่าเออ moment ที่พวกเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบพิเศษหรือมันมันแค่มันไม่มีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย moment ที่กลับมารวมตัวกันหรือว่าแสดงอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยซ้อมด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยมันมันน้อยไปเยอะมากอยากให้ treasure moment เหล่านั้นเยอะๆจริงๆมันคือการโฟกัสกับการทำงานอยู่แหละแต่พอแบบเฮ้ยเออว่ะเราแทบไม่ได้รวมตัวกับเพื่อนเลยนี่นาเหมือนได้ได้รู้จักได้ได้รู้สึกตอนนั้นน่ะว่าแบบเพื่อน gen เดียวกันก็คือต่างทีมต่างคนต่างทำงานต่างทีมแยกทีมก็จะเจอแค่ทีมของตัวเองแหละ บี ที กับ เอ็น ไฟว์ อย่างเงี้ยก็จะไม่มีมวลรวมของการเป็นรุ่นเท่าไหร่แหละจะกลับมาทีก็ตอนที่คอนเสิร์ต ส่งท้ายแค่นั้นเลย
เป็น lucky girl ละกัน เป็น lucky girl มาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เป็น เอ่อรุ่นหนึ่ง ได้เป็น BNK48 รุ่นหนึ่ง ก็ คิดว่ารุ่นที่หนึ่งก็คือแบบ สำคัญมาก ๆ แล้วแบบ สำหรับมิโอริก็เพื่อนๆรุ่นหนึ่งก็คือแบบ ไม่ได้เหมือนรุ่นน้องก็คือแบบ มัน special มาก ๆ พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ
ถ้าไม่ใช่รุ่นหนึ่งเชอก็คิดว่า มันมันต้องรุ่นเนี้ยถึงถึงจะแบบมาพร้อมกับชื่อ บี เอ็น เค อ่ะ เพราะตอนที่เชอดูฝั่งของ เอ็น เอ็ม บี เอ เค บี เอส เค อี ทุกรุ่นนะคะ กลุ่มแรกที่ก่อตั้งมาพร้อมวงอ่ะ มักจะเป็นกลุ่มที่ที่มาพร้อมกับวงอ่ะ โตมากับวงใช่ แล้วถ้ามันไป peak อะมันก็จะ peak พร้อมกันไปเลย มันแทบจะไม่ต้องพูดแล้วอ่ะ มันจะแบบรู้โดยสัญชาตญาณว่าเออเดี๋ยวอันนี้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้จะอย่างงู้นอย่างนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้โดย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  nature โดยโดยสัญชาตญาณบางอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วเราไว้ใจกันเรารู้ว่าใครทำอะไรได้มากน้อยประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็น้องๆน่าจะรู้สึกแล้วล่ะ <laughs> ตัวเจอก็พอผ่านจุดนั้นมาแล้วผ่านไปเรื่อยๆรู้สึกยินดีกับเส้นทางที่ทุกคนได้เจอ ก็หวังว่าตอนที่เราได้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 ไปนั่งกินข้าวกันเราน่าจะมี moment แบบเออ enjoy นึกถึงวันเก่าๆตอนนู้นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะ
เธอจะวางให้ใจอยู่ในห้วงคิดคำหนึ่ง ให้เป็นฤดูที่แสนสดใส คงจะไม่ได้นั้น
เรียกว่ายังไงดีพอพี่พี่รุ่นหนึ่งจบไปใช่ไหมหนูก็คุยกับคือหนูพอรู้มาบ้างว่าโอเคเดี๋ยวพี่เชอร์จะ grad ประมาณไหนอะไรอย่างงี้แต่หนูไม่รู้เลยว่าพี่มิวริจะ grad ประมาณไหนอะไรเงี้ยหนูก็มานั่งคุยกับพี่มิวริพี่มิวริจะ grad ช่วงไหนอะไรเงี้ยจะได้เตรียมใจถูกนะอะไรเงี้ยว่าแบบโอเค แต่ว่าพี่มิวริก็คือบอกว่าไม่มิวริจะไม่บอกซัทจังหรอกมิวริจะเซอร์ไพรส์ซัทจังนู่นนี่แล้วสรุปก็คือเซอร์ไพรส์จริง
คือวิโอเลก็บอกแค่พี่เชอร์แล้วก็พี่ลีนะที่เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกัน <laughs> นะคะใช่วิโอเลก็บอกแค่สองคนคนอื่นก็คือแบบไม่รู้อะไรเลยแต่น่าจะน้องๆน้องๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าน่าจะประกาศในปีนี้ก็แต่ก็วิโอเลก็ตั้งใจว่าให้มันเป็นเซอร์ไพรส์
พี่มิโอริก็เป็นพี่ที่รู้จักกันตั้งแต่ก่อนเข้าวงด้วยซ้ำ <laughs> ก็รู้จักกันมานานมากๆก็เป็นพี่คนหนึ่งที่น่ารักมากๆถึงแม้ว่าหนูกับพี่มิโอริอะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แต่คุยกันแต่ละครั้งก็จะมีทุกๆภาษารวมๆกันอะไรอย่างงี้ก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งแล้วก็เป็นพี่ที่หวังดีกับหนูมากๆแล้วก็เป็นพี่อีกคนหนึ่งที่เอ็นดูหนูมากๆแล้วก็เป็นพี่ที่เวลาหนูทำอะไรผิดอะไรเงี้ยเวลาเต้นผิดอะไรก็จะคอยบอกตลอดอะไรเงี้ยเป็นพี่ที่น่ารักมากๆตอนที่พี่มิวริประกาศแกรดหนูรู้สึกมันเร็วไปมากๆในหัวหนูไม่ไม่มีความคิดว่าพี่มิวริจะประกาศแกรดในปีนี้ด้วยซ้ำ <laughs> แต่พอมาเป็นปีนี้ก็เลยมีความช็อกมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยินดีกับพี่มิโอริมากๆที่แบบว่าเรียกว่ารอเรื่องคือหนูก็สังเกตด้วยแหละว่าแบบเออพี่มิโอริเขาก็รู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วกับการอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาครบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พร้อมที่จะเดินไปสู่เส้นทางต่อไปแล้วอะไรเงี้ยก็ยินดีกับพี่มิโอริด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะมิโอริ BNK สี่สิบแปด ค่ะเออ คุณยังไม่ได้ซื้อ photo set ของมิโอริใช่ไหมคะ เอ่อตอนนี้มีมีแค่มี ที่ที่หนึ่งที่อยากทำก็คือ อยากขึ้น theater มากๆกับ บี ซี ใหม่เอ่อ บี ซี มาเรียกว่า บี ซี ใหม่ดีไหมคะ บี ซี ที่เป็นกัปตันฮูป และรองกัปตันมิโอริเพราะพวกเรายังไม่ได้ขึ้น theater แต่มิโอริก็ประกาศจบการศึกษาแล้วมิโอริจะได้ขึ้นกับน้องๆหรือเปล่า อยากขึ้นมากๆเลยค่ะสำหรับมิโอริรู้สึกว่า theater คือสำคัญมากๆแล้วทำให้ เอ่อมิโอริได้ขึ้นเวทีและได้ มีโอกาส ได้เจอกับแฟนๆเยอะ มากๆก็เลย theater คือสำคัญมากๆสำหรับมิโอรินะคะก็เลยอยากขึ้นกับน้องๆจริงๆค่ะขอ ขอขอ ให้ได้ขึ้นนะคะจริงๆ ขอนะคะพี่เชอร์ ใครขอใครดีนะ ขอแฟนคลับ ได้ด้วยไหมคะ <laughs> ถ้าทำได้แล้วมิโอริก็จะ happy สุดๆ <laughs> บางอย่างก็ทำได้แล้วมั้ง <laughs> แต่ก็บางอย่างก็ยังมีอะไรที่มิโอริทำได้ ในอนาคตด้วยก็เลย จะ เอ่อทำงานอย่างนี้ไปนานๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ <laughs> อยากจะทำค่ะ ถ้าทำได้ถ้ามีโอกาสก็อยากทำค่ะคือจริงๆตอนนี้ก็เอ่ออย่างที่มิโอริบอกว่าเอ่อมิโอริก็ประกาศจบการศึกษาจาก BNK สี่สิบแปด แล้วใช่ไหมคะแต่ก็ จริงๆมิโอริก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า อนาคตหลังจากออกจาก บี เอ็น เค แล้วมิโอริจะ ทำอะไร <laughs> จะเป็นยังไงมิโอริก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะอยากจะเซอร์ไพรส์กับทุกๆคน เซอร์ไพรส์ตัวเองด้วย <laughs> ว่าจะเป็นยังไง มิโอริจะ ได้เป็นมิโอริที่ เอ่อ ที่มิโอริชอบไหม ค่ะ ถ้าได้เป็นก็ happy แล้วค่ะ น้องคนแรกก็คือ <laughs> อ่าจริงๆอยากให้น้อง เอ่อน้องก็ยังอยู่เป็น BNK สี่สิบแปด และ คนสุดท้ายสำหรับรุ่นหนึ่งแล้วเนาะก็อยากให้น้องเอ่อ เขาเรียกอะไร ในฐานะเป็นรุ่นหนึ่ง ก็อยากให้น้องๆสู้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เอ่อมิโอริจะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะสู้ๆนะ รักนะ
ในสนามโรงเรียนไม่มีใครๆนานๆสักครั้งก็ได้แต่หวังให้เธอมาเยี่ยม
หนูชื่อเด็กหญิงสุวิชา ขจรรุ่งศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อซัทจังค่ะ
ตั้งแต่พอพี่ๆรุ่นหนึ่ง สิบเก้า คนแกรดไปพร้อมกันเราก็มีความรู้สึกเคว้งมากๆ แต่ว่ายังดีที่ยังมีน้องๆในวงคนอื่นๆ ที่ยังชวนเราคุยอยู่ยังยังเล่นกับหนูอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยยัง ยังมีความสุขมากๆ แต่ว่าพอเป็นคนเดียวแล้วมันไม่มีคำว่ารุ่นหนึ่งใน คนอื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความรู้สึก เหงาแหละ แต่ก็ หนูรู้สึกว่าหนู เริ่มปรับตัวกับน้องๆได้มากขึ้นกว่าช่วงแรกๆมากๆ ก็เลย ไม่ค่อยรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้หนักเท่า ช่วงก่อนหน้านั้น เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่แล้วหนูจะเป็นน้องเล็กที่รู้สึกว่าหนูจะมีความอ้อนพี่ๆตลอดเวลาว่าแบบ อะไรที่เราทำไม่ได้เราจะคอยบอกพี่ๆตลอดว่าอันนี้หนูทำไม่ได้สอนหนูหน่อยได้ไหมหรือแบบอันนี้ทำยังไงนู่นนี่นั่นนนตลอดอะไรเงี้ยพอตอนนี้เราผ่านมาหกปีแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมีน้องๆมาทำแบบนั้นกับเราบ้างแล้ว <laughs> แบบว่า อันนี้เพลงนี้ไปยังไงต่อนะ blocking นี้ไป blocking นี้ทำยังไงนะนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกก็เริ่ม เริ่มเป็นที่ปรึกษาของน้องๆในเรื่องของการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างงี้แล้วก็รู้สึกว่า เออเราก็เริ่มเป็นรุ่นพี่ละอะไรอย่างงี้ด้วยความที่เป็นน้องเล็กรุ่นหนึ่งเลยค่ะหนึ่งที่เหตุผลที่ทำให้หนูอยู่ต่อ ก็คือน้องเล็กรุ่นหนึ่งก็คือหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่ได้อายุเยอะด้วย แล้วหนูรู้สึกว่าหนูยังอยากทำตรงนี้ให้ได้ดีกว่าที่ผ่านๆมา แล้วก็ยังไม่เจอจุดที่รู้สึก ว่าอุ๊ยอิ่มแล้วอะไรอย่างงี้กับการอยู่ที่นี่ก็เลยเลือกที่จะอยู่ต่อค่ะหนูรู้สึกว่าหนูอยาก มีความสุขกับชีวิตให้มากๆ แล้วก็อยากเก็บเกี่ยวทุกอย่าง ก่อนที่หนูจะจบการศึกษาด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อเฌอปราง อารีกุลค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลคณะนานาชาติเอกเคมีสวัสดีค่ะเฌอปราง BNK สี่สิบแปดค่ะนี่นี่นี่วันนี้เขาให้มาขายของ
พี่เชอร์เป็น พี่ที่ตัวติดกับพี่มิโอริมาตั้งแต่ช่วงแรกๆหนูก็เห็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพี่ อีกหนึ่งคนที่ เวลา
<laughs> ก็เชอก็ไม่รู้ไงเชอรู้ว่าแฟนๆของเชอสั่งซื้อให้เชออยู่แล้วเนาะ
สื่อสารเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยถ้าสมมติพี่เชอช่วงแรกๆเนี่ยพี่เชอถ้าสมมติพี่เชองงกับคำไหนก็จะมีความมาถามหนูนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่แล้วก็ บอกเลยว่าชุดเนี่ยมันแบบเห็นลุคนี้ของเชอแล้วคือมันอีกขั้วหนึ่งเลยแบบอีกขั้วจริงๆเชอไม่รู้จะบอกยังไงแล้วก็เชอขอบคุณทุกคนที่
ตอนนี้พี่เชอก็เก่งมากๆแล้วกับภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ ภูมิใจมากๆค่ะใช่แล้วก็ภูมิใจในตัวพี่เชอมากๆที่ พา BNK48 มาถึงจุดนี้ได้จริงๆก็ เรียกว่ายังไงดีถ้าไม่มีพี่เชอร์ก็คงจะไม่มีเราในทุกวันนี้ด้วยแหละเรียกว่า พี่เชอร์เป็นหนึ่งใน กำลังสำคัญ ของ BNK48 ขอบคุณพี่เชอร์มากๆแล้วก็ยินดีกับพี่เชอร์มากๆเพราะว่า จริงๆหนูว่าทุกคนเองก็น่าจะเห็นเส้นทางของพี่เชอร์ในหลายๆทางมากๆอะไรเงี้ยทั้งงานแสดงงานบริหารอะไรเงี้ย ก็ เรียกว่ายังไงดีหนูว่า หนูว่าหนูน่าจะคิดถึงตอนที่พี่เชอร์น่าจะอยู่บน stage มากกว่าอะไรเงี้ย เพราะตอนนี้ถึงแม้ว่าพี่เชอร์จะจบการศึกษาไป แต่พี่เชอร์ก็ยังคงเป็นชีไฮนินอยู่อะไรอย่างงี้ แต่ก็คงจะไม่ได้เห็นพี่เชอร์อยู่บนเวทีบ่อยๆอะไรอย่างงี้ ก็เลยน่าจะคิดถึงตรงนั้นมากกว่าค่ะ
พี่เชอร์เป็นคนหนึ่งที่มิโอริ มิโอริมิโอริ respect มากๆนะคะ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันในออดิชั่นนะคะ เราได้เจอได้คุยกับพี่เชอร์ตั้งแต่ออดิชั่นเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ พูดภาษาอังกฤษได้ด้วย ก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ช่วยมิโอริตั้งแต่ออดิชั่นเลย และจนถึงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยมิโอริเสมอ แล้วก็น่ารักกับมิโอริและ เป็นเอ่อเป็นคนที่ดูแลมิโอริแบบดีๆแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เชอร์มากๆ ขอบคุณนะรักนะคะพี่เชอร์ตลอดเลย
ที่ในสนามโรงเรียนไม่มีใครๆ นานๆสักครั้งก็ได้แต่หวังให้เธอมาเยี่ยม
เขาบอกว่าชีวิตเชอร์ค่ะเลขสี่กับเลขแปดถ้าใครเชื่อเรื่องตัวเลขหนูไม่รู้ก็ไปฟังมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จำได้ว่ามีคนพูดกับเชอประมาณว่า ชีวิตเชออะเหมือนจะมีเลขทุกอย่างครบแล้วถ้ามีสี่กับแปดเข้ามาเสริมอะชีวิตมันจะดีขึ้นไอเราก็เป็นเชอปางพี่มี BNK48 ต่อท้ายพอดีแล้วมันก็ดันแบบ เฮ้ยเออมัน มันก็มีเรื่องเหล่านี้ที่อาจจะเป็นความเชื่อก็ได้แฮะมันหรือมันพอดีกันหรืออะไรสักอย่างหรือโชคชะตานำพาให้มาแต่ตัวเชอไม่ได้ยึดว่าเพราะแบบนั้นขนาดนั้นตอนที่ออดิชั่นน่ะเขาก็ถามหนูว่าถ้ารอบ รอบเหมือนตอนออดิชั่นรุ่นหนึ่งถ้ารอบนี้ไม่ติดจะกลับมาอีกไหมเชอก็บอกเชอไม่กลับมาแล้ว <laughs> เพราะในความรู้สึกเชอคือโอเคฉันแค่มาลองเฉยๆอยากอยากรู้มี feeling แล้วก็สายงานฉันไม่ใช่สายงานตามตรงตรงด้วยแล้วไม่ใช่ความถนัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมายหรือไม่ได้แบบเครียดขนาดนั้นอย่างคนที่แบบต้องการตามความฝันสิ่งนี้หนูแค่ชื่นชอบสิ่งนี้พอเป็นแบบนั้นน่ะตัวเชอก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันขนาดนั้นรู้แค่ว่าเออเราอยากทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดได้มีส่วนร่วมในสิ่งที่เราชอบแค่นั้นเองอะไรเงี้ยถามว่าเชอแค่จะรู้สึกว่ากลัวทำเขาผิดหวังเชอจะเป็นประเภทแบบ อ่าอย่าอย่าคาดหวังกับเราเลย <laughs> เพราะจริงๆเราก็ไม่ได้ perfect อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ความกลัวว่าเขาจะนู่นนี่นั่นอะไรกับเราเราแค่กลัวทำกลัวทำเขาเสียความรู้สึก จะเต็มที่กับสิ่งที่ที่เกิดขึ้นที่ทำแต่แต่บอกไว้ก่อนนะว่า เชอไม่ perfect <laughs> ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบด้วย ก็ผ่านมาหลากหลายเรื่องราวมากค่ะ <laughs> ถ้าถ้าใครเขาจะมีเรื่องที่ทำได้ทำไม่ได้ได้ทำไม่ได้ทำเอ่อสุขทุกข์ร้องไห้ร้องไห้เพราะดีใจร้องไห้เพราะคาดหวังร้องไห้เพราะ กลัวร้องไห้เพราะไม่รู้ว่าจะยังไงดีไม่กล้าคุยกับคนอื่น ไม่กล้าคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย ผ่านมาหลากหลายแบบจนจนเป็นเชอที่ดีขึ้นผ่าน อุปสรรคมาได้แล้วก็ค่อยๆตกตะกอนแล้วค่อยๆใช้ชีวิตอย่าง slow life slow ไหมนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อย slow แต่ว่า ค่ะเขามาถึงจุดที่ทุกอย่างส่งมาให้เขาได้มีคอนเสิร์ต graduation สุดท้ายส่งท้ายในฐานะ member ของ BNK48 ด้วย ที่หวังว่าจะเป็นความสุขของทุกคน แล้วก็ได้อำลาล่ำลากันอย่างเป็นกิจจลักษณะ
สวัสดีค่ะ เฌอปราง BNK48 ค่ะ
ไม่ต้องกังวลค่ะ น้องหนูเก่งค่ะ <laughs> น้องหนูเก่งค่ะ แล้วก็เป็นอาจจะทำไมหนูพูดได้ขนาดนั้น เพราะว่าหนูน่าจะเป็นคนที่เห็นเขาตั้งแต่วันแรกจริงๆค่ะ ตั้งแต่วันที่ออดิชั่นที่เขายังทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรเงี้ย ยังเต้นไม่ค่อยเก่ง พูดไม่ค่อย work อะไรอย่างเงี้ย จนปัจจุบันบางคนก็คือร้องเพลงเก่งมาก เต้นเก่งมาก charming มากขึ้น พูดออกสื่อได้ ทำนู่นทำนี่ทำอะไรในสิ่งที่เฌอให้โจทย์เขาไปแล้วเขาสามารถเอาไปต่อยอดได้ เพราะฉะนั้นเฌอเป็นคนหนึ่งที่เห็นการพิสูจน์ของเขามาแล้วว่าเขาเติบโตขึ้นจริง ๆ แล้วก็เขาพร้อมที่จะ ขึ้นมาเป็น ประตูต่อไปแทนเฌอ
แม้วันหนึ่งมีอะไรทำให้ใจเธอต้องเจ็บจนต้องเสียน้ำตา โปรดจงรู้เอาไว้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง จะรีบไปหาเธอในทันที
เอาจริงๆ หนูเคยวางตัวเองไว้ว่าตัวเองเป็นรุ่นพี่อยู่ช่วงหนึ่ง สุดท้ายสิ่งที่หนูได้รับมาเองมันไม่ได้ดีต่อตัวหนูมากขนาดนั้น หนูเลยรู้สึกว่าหนูก็ใช้ชีวิตแบบนี้ enjoy กับ รุ่นน้องทุกคนสนิทแบบว่าเรื่องอย่างนี้ชวนคุยกับน้องๆทุกคนอะไรเงี้ย ก็ อยากเป็น BNK48 ที่ไม่ได้แบบว่า อาจจะไม่ได้แบบวางตัวเองว่าเป็นรุ่นพี่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เป็นแบบเพื่อนของ แก๊งพี่ๆน้องๆรุ่นสองสามสี่อะไรเงี้ย ใช่ก็ อยากแบบว่า เป็นที่ปรึกษาของ รุ่นน้องทุกคน เรื่องเกี่ยวกับ blocking หรือท่าเต้นหรือใดๆก็ตามอะไรอย่างงี้ใช่
จริงๆความความตั้งใจเฌอแค่เฌออยากเอ่ออยู่ดูแลเด็กๆนิดหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าประสานงานให้เด็กผู้ใหญ่เขาคุยกันง่ายขึ้นหน่อย <laughs> เพราะว่ามีช่วงที่แบบเราไม่เข้าใจจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เรารู้สึกว่าเราคุยได้ทำไมเขาแบบเราไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นจุดเชื่อมที่เราพยายามจะเชื่อมจะคุยกันให้ให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเฌอคืออยาก train น้องๆขึ้นมาให้พร้อมที่จะแบบว่าอยู่กันได้โดยที่เฌอเฌอไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าเฌอก็มีความฝันอยากทำอย่างอื่น เพราะเฌอ อยากไปเรียนต่างประเทศ ตั้งแต่เด็กๆคือแบบอยากไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศสักปีนึงหรือว่าอยากจะเริ่มสร้างบ้านเป็นของตัวเองแล้ว หรืออยากจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยมันมีความมีความ อยากทำนู่นทำนี่ของเฌออยู่ แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เฌอแค่ยังไม่หมดห่วง ระดับหนึ่ง แล้วก็โอเค แต่การไม่หมดห่วงเนี่ยมันก็มีทำให้เชอได้ลองอีกเส้นทางหนึ่งคือเส้นทางการบริหารด้วยเชอก็โอเคมันตอบโจทย์หลายอย่าง การไปเรียนต่อไว้ก่อนได้ แต่มันยังมีอยู่นะว่าฉันอยากทำนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ เพราะว่าตัวเชอเนี่ยเข้ามา บี เอ็น เค ตอนปีสามโดยประมาณ ปีสาม ปีสี่ ก็เรียนจบแล้วก็ทำงานมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้แบบ ไปใช้ชีวิตแบบ เหมือนเด็กปีสามปีสี่ที่เขาใช้กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบสบายๆ ตอนนี้กับอีกอันคือเริ่มอยากเบรกหน่อยเหมือนกันค่ะ
มิโอริเองก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ก็ คิดว่า น่าจะมิโอริโอกุโบที่ เต็มที่แน่ๆค่ะก็สู้ไปด้วยกันนะคะขอเชียร์มิโอริโอกุโบด้วยนะคะ
ก็ถ้าบอกกับพี่ๆรุ่นหนึ่งก็จะบอกว่าคิดถึงพี่ๆทุกคนมากๆแล้วก็ รอหนูก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะรีบ ไม่รีบหรอกแต่เดี๋ยวหนูจะตามไปหรือว่าพี่ๆรู้แหละแต่ว่า รอหนูก่อน <laughs>
ที่ทางบนทางที่แสนยาวไกล คือชีวิต
ฝากด้วยนะคะ <laughs> วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมกับ Departure เฌอปราง BNK โฟอร์ตี้เอท Graduation Concert ค่ะ ที่จะเปิดขายบัตรวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะ ที่ eventpop dot me บัตรมีหลากหลายราคามากนะคะ ตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึงหลักหมื่นนะคะ อาจจะมีบัตรที่ดูแปลกประหลาดไปสักนิดนึง ก็คือการที่รวมบัตรจนไปถึง สิบห้า สิบห้า ที่นั่งจนไปถึง อ่ะ มันก็เลยรวมเป็นเลขหลักแสน แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเลขหลักหมื่นนะคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ เจ็ด ตุลาคมนี้เปิดจองบัตรแล้วค่ะ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ เฌอปราง เฌอปรางอารีกุลค่ะ
สวัสดีค่ะมิโอริโอกุโบนะคะこんにちは大久保มิโอริです。
สวัสดีค่ะ ซัทจัง BNK โฟอร์ตี้เอท ค่ะ